ส่วนสาธารณะกุดจิกนะคะ มีงานแล้วนะคะกระเทยนะคะ ก็คือกำลังแบบเลือกซื้อของนะคะ งานมีพรุ่งนี้นะคะ แต่วันนี้ก็เธอมาเปิดฟอร์ก่อน นี่นะคะ
เออ
จ้าลืมลืม
ขายได้ก็พอเพลินเนี่ย
นี่นะคะ เวทีก็ตั้งแล้วนะคะ
ไปดูผู้ชายเตะบอลเถอะอีมิก
เออ
เขาเลิกเป๊ะไปแล้วหรอวะ
ยังไง ยัง
นี่
จะต้องไปฝึกวิชากัน
หวี รูปผู้หลายสวยเลยอยู่ลากโม
ร้านร้านเหนือ
มีแบบปลาโป่งปลาเป้าปลาโป่งอะจ้า นี่นะคะลานนะคะ
ร้านที่เราจะมาแดนกัน
พรุ่งนี้ใครจะมาแดนพรุ่งนี้นะคะ เตรียมเลย พรุ่งนี้งานใหญ่งานหลวงงานลานนะคะมานะคะ ใครจะอยู่โต๊ะหน้าโต๊ะหลังมานะคะ กุดจิกสูงเนินงานใหญ่มากนะคะ
เพลงหน่อยค่ะ วิสาเอลาลาเอของลิซ่าก็ได้ค่ะไปแดง
ลีลาเหรอ
ปลาโป่งปลาพรมได้นะครับ
ลีลามาแดนดู
ไปดูปลาโป่งเนาะอู้ รุชุหลีสู่แรงดุงอ่ะ
แรงไปเลย
ด้านนี้เลยจ้า
หมดแล้ว
เออ แล้วก็เดินอ้อมไปทางนี้ไง
ยิงปืนปลาโป่งปลาพรมด้านนี้เลยนะครับ
เด้งดึงเร็วเลยเด้งดึง เด้ง นี่นะคะลานค่ะนี่ค่ะกระเทยสวยๆเขามาเดินเอวค่ะ
ก็ทำไมมันมีอันนี้ด้วยล่ะ
นัตตี้คะเป็นไงบ้างคะ
มาดูมาดูมาดูพื้นที่ค่ะวันนี้มาสำรวจพื้นที่ในการ
สัมภาษณ์ค่ะ เออเออเออ
ค่ะ
ออกงานออกบูธพรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้จะบูธ
เออ พรุ่งนี้จะตุ๊บไหมคะพรุ่งนี้เข้ารอบหรือจะตุ๊บคะ
พรุ่งนี้จะตุ๊บ พรุ่งนี้จะตุ๊บไหม
ทะเลาะวิวาทในงานปรับสามแสนไหมคะถ้าแตกไม่เหรอคะ
เออ
พรุ่งนี้ก็เราจะมาสำรวจ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังไงคะ
พรุ่งนี้เราจะมาสำรวจเราจะมาฟอร์เมกันข้างหน้าเลยเราจะมาตั้งบูธกันนะคะอย่าลืมมานะคะ
โต๊ะไหนคะ เออ
แต่ไอไม่มานี่
พรุ่งนี้ มาสิบเก้าค่ะพรุ่งนี้ไอซี่ก็จะมาสิบเก้าวันเดียวเราก็ไม่มาค่ะ
เออ มาทางนี้ค่ะเราก็จะเดินไปทางนี้ค่ะ
น้องจะไปดูสเลนเดอร์หรอ ดูไงเด้งดึง ไปรอดู
มีแบบว่า
ห้างเด้งดึงไป
มีเยอะแยะเลยนะคะใครจะค่ะใครจะเป็นเป้านิ่งเป้าอะไรก็โดนยิงนะคะ
เออห้าใบไปลุย
อย่าโดนยิงอ่ะ
หนึ่งสองสามเอาไอ้นั่นโกง
<laughs> อย่าโดนยิงอ่ะ
ปลาโป่งได้นะครับกล่องเลือกได้เลยครับผม
เอาไปสามคนมาสองอ่ะ
เออ รู้จักแล้วหนึ่ง
จับฉลากไหมคะคนสวยห้าใบยี่สิบ
ความสวย น้องสาวนะน้องสาว
นี่นะคะ วันนี้แค่แบบ sample นะคะพรุ่งนี้งานจริงเนาะ จะแบบ มีแบบวุ่นวือนะคะ
อ้าวเรียบร้อย
เอออู้อยากกินไส้กรอกเทเวอร์หุยกูอยากกินไส้กรอกแท้สัว
ไปกว่า
กูน่ะอืมไส้กรอกสั
approve
ว ไส้กรอกอ่ะยังบ่สุกเด้อน่ะแดงอยู่นั่นน่ะ
approve
อืม ได้เด้อ เออเล่นไปตรงไปตองเนาะ
ได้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 
เร็วไปเป็นแก่นหรือไปเป็นอะไร
โอ้ยอยากระบายสีจังเลยอ่ะ ตัวเท่าไหร่อ่ะ
เมื่อไหร่จะระบายเสร็จ
อันนี้ feel งานวัดเนาะ feel งานวัดค่ะ
ตัวยี่สิบหรอ
ค่ะ อืม ลูกชิ้นน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกชิ้นยำเนาะ อยากรู้ก็ลองถั่วเออเป็นไงล่ะ อยากรู้ก็ลองถั่วแกเอย นี่ค่ะทอดใหม่ๆนะคะ วันนี้พรุ่งนี้งานเริ่มค่ะ เออเราก็ต่อด้วยกีฬานะคะ เรามันสายกีฬาอยู่แล้วใช่ไหม healthy healthy เนาะ อืม เออ ไหนต่อมึง เออว่ะ เหมือนน้องเต้ยเลยเนาะ ไล่ชื่อไหม ค่ะ
เออร้านไรหรอก
งั้นแค่นี้นะคะ โอ้เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมิสซี่ด้วยนะคะ เออ อืม
เอาแบบไหน
เออ อืม เออ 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 ความสวยอะ
True for all the love I found in you, I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through, through it all.